สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ช่างอึ่งก็สิมาแจ้งข่าวพี่น้องอีกรอบหนึ่งเนาะครับ ว่าพี่น้องที่ให้ความสนใจพันธุ์ข้าวของช่างอึ่งนี่ก็หลายเนาะครับ สำหรับพันธุ์ข้าวของช่างอึ่งที่เฮ็ดปีนี้มันก็มีแค่สองพันธุ์เนาะครับ ที่พี่น้องให้ความสนใจหลายก็คือหอมสยามกับน่าน 59 เบอร์ 18 เนาะครับ หอมสยามนี่สิเป็นข้าวเจ้าต้นเตี้ยนาปีเนาะครับ นาปีต้นเตี้ย แล้วก็น่าน 59 เบอร์ 18 นี่ก็สิเป็นข้าวเหนียวนาปีต้นเตี้ยเนาะครับ แล้วบัดทีนี้ข้าวเจ้าหอมสยามเนี่ยเบิดไปโดนแล้วเด้อพี่น้อง ก็ยังมีพี่น้องที่สอบถามช่างอึ่งเข้ามามื้อละ 10 กว่าสาย มื้อละ 20 สายนี่ก็หลายซุมื้อเนาะครับ สำหรับหอมสยามนี่คือเบิดแล้วเนาะครับ ของช่างอึ่งเบิดแล้ว แล้วที่มันเหลืออยู่นำช่างอึ่งนี่ก็คือได้แต่พันธุ์ เก็บไว้แต่เฮ็ดพันธุ์ซื่อๆเนาะ ส่วนที่ว่าหมู่อื่นเนี่ยก็คือเป่าแพ็คถุงให้พี่น้องเบิดแล้วเนาะครับ ก็จองหลายคนอยู่ครับ แต่ว่าส่วนมากคนที่เพิ่นได้อะ คือเพิ่นแล่นมาเอา เพิ่นขับรถมาเอาอยู่ร้านนำช่างอึ่งเบิดเลยนะครับ เบิดแล้วก็คือเบิดเลย บ่เหลือแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับน่าน 59 เบอร์ 18 นี่ก็ยังเหลืออยู่เนาะครับ ผู้ที่สนใจน่าน 59 เบอร์ 18 นี่ก็ยังเหลืออยู่ล็อตสุดท้าย แต่ว่าก็เหลือบ่หลายแล้วนะครับพี่น้อง คันผู้ใดที่สนใจอยู่ก็ให้เร็วเนาะครับ คันเบิดแล้วก็คือเบิดเลย เพราะว่าล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายแล้ว สำหรับลักษณะของเมล็ดครับ เมล็ดนี่สิคือกันกับ กข 6 เป๊ะเลย แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือสิเป็นข้าวที่ต้นเตี้ย ต้นเตี้ยบ่หักบ่ล้มเนาะครับ แล้วเม็ดนี่คือกันกับ กข 6 เป๊ะเลย แยกกันบ่ออกเลยพี่น้อง คันพี่น้องเบิ่งเม็ดใส่กันนี่ แล้วจะมีความหอม ความอ่อน ความนิ่มเนาะครับ เวลาเฮานึ่งกินนี่สิอ่อน สิหอมนะครับ ที่ช่างอึ่งเอาขึ้นมาตากนี่พี่น้อง ตากอยู่ถนนหน้าร้านช่างอึ่งนี่ ผู้ใดกายไปกายมาเพิ่นสิท้วงเลยว่า โอ้ย ข้าวพันธุ์ใหม่ติ มันคือหอมคักแท้ มันสิหอม หอมตั้งแต่เป็นข้าวเปลือกเลยเนาะครับพี่น้อง สิส่งกลิ่นหอม หอมอีหลีบัดต่อสำหรับข้าวพันธุ์นี้ คันผู้ใดว่าข้าวพันธุ์นี้บ่หอม ก็แสดงว่าพันธุ์ที่พี่น้องเฮ็ดอยู่น่ะปนเนาะครับ แต่สำหรับของช่างอึ่งน่ะคือหอม หอมเนาะครับ หอมแล้วก็อ่อนแล้วก็นิ่มเนาะครับ เพราะว่าของช่างอึ่งนี่เวลาเก็บพันธุ์ข้าวนี่ ช่างอึ่งนี่สิเกี่ยวมือเอา เกี่ยวมือเอาแล้วมาใส่เครื่องสีน้อยของช่างอึ่งสีเนาะครับ นี่คือลักษณะเม็ดของเขาเนาะพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ สิเป็นเม็ดเรียวยาวเนาะครับ เม็ดเรียวยาวแบบ กข 6 เป๊ะเลย คันเอามาเทียบใส่กันนี่สิแยกบ่ออก แล้วก็สำหรับข้าวอีเตี้ย ข้าวอีเตี้ยที่พี่น้องว่านี่สิคนละพันธุ์กับพันธุ์นี้ แล้วลักษณะเม็ดของข้าวอีเตี้ยสิน้อย สิน้อย สิป้อมกว่าข้าวพันธุ์นี้นะครับ สำหรับน่าน 59 นี่ เม็ดสิยาว สิยาว สิใหญ่กว่าอีเตี้ยเนาะครับ แล้วคือลักษณะเม็ดคือสูสีกับ กข 6 เลย คือแยกกันบ่ออกเลย คันพี่น้องเอาไปขายให้เจ๊กนี่ คันพี่น้องบ่บอกว่าเป็นข้าวน่าน 59 เบอร์ 18 เพิ่นก็บ่รู้เลยนะครับ เพราะว่ามันคือกันกับ กข 6 เป๊ะเลย แล้วก็ผู้ใดที่สนใจอยู่ไอ้น่าน59เบอร์ 18 นี่ก็ยังเหลืออยู่ครับ แต่ว่าเหลือบ่หลาย คันผู้ใดอยากได้ก็ให้เร็วเนาะครับ ติดต่อช่างอึ่งมาก็ให้เร็วก็แล้วกัน เบิดแล้วก็สิเบิดเลยเนาะครับ สำหรับล็อตนี้ ว่าเป็นล็อตสุดท้ายแล้ว ก็สำหรับผู้ที่สนใจหอมสยามเนาะครับ ก็ปีหน้าก็จั่งว่ากันใหม่ สำหรับผู้ใดที่บ่ใจร้อนก็รอปีหน้าเด้อครับเด้อ ช่างอึ่งก็สิเฮ็ดอีกคือเก่าสำหรับหอมสยามปีหน้า แล้วก็ผู้ที่สนใจน่าน59เบอร์ 18 นี่ก็ยังเหลืออยู่เนาะครับ แต่ว่าก็เป็นล็อตสุดท้ายแล้ว แล้วก็เหลือบ่กี่กระสอบแล้วเนาะครับ คันผู้ใดที่อยากได้เนาะครับ ก็ให้เร็วเนาะครับ ก็ติดต่อช่างอึ่งมาก็แล้วกัน สำหรับน่าน59เบอร์ 18 เนาะครับเนาะ แต่ว่าหอมสยามนี่คือเบิดแล้วเด้อพี่น้อง บ่เหลือแล้ว แม่นสิมาแบ่งจักโล 2 โลแหน่นี่ก็คือบ่มีแล้วเนาะครับ เพราะว่าช่างอึ่งนี่ก็บ่ได้กินเลย ได้เก็บไว้แต่พันธุ์ ช่างอึ่งนี่ก็สิได้ซื้อข้าวเจ้ากินคือกัน เพราะว่าช่างอึ่งนี่กินข้าวเจ้าเนาะครับ บ่ได้กินข้าวเหนียวก็โดนๆเทื่อหนึ่งจั่งกิน แล้วก็พี่น้องหลายคนก็ถามช่างอึ่งมาว่า ข้าวน่าน59เบอร์ 18 นี่เป็นหยังจั่งเป็นข้าวที่คนนิยมใส่หลายคักอยู่ช่วงนี้นี่ คนนิยมใส่น่าน59เบอร์ 18 หลาย ก็คือข้อเด่นของน่าน59เบอร์ 18 เนาะครับพี่น้อง มันเป็นข้าวต้นเตี้ย แต่ว่าบ่แม่นเตี้ยแฮงนะครับ มันสิอยู่ระดับเอว มันเอิ้นว่าข้าวระดับกลางๆ พี่น้อง บ่แม่นเตี้ย บ่แม่นเตี้ยเลยหัวเข่า มันอยู่ระดับเอว แล้วคันมันงามหม่องใดที่มันงามมันก็อยู่ระดับเอิก มันบ่แม่นเตี้ยแฮง แล้วก็บ่แม่นสูงแฮง มันอยู่ระดับพอดีนะครับ เป็นเฮาเกี่ยวมือเอาก็บ่ได้ก้มจนปวดแอว อันเถาะ มันสิอยู่ระดับพอดี ข้อดีของมันก็คือบ่ล้ม แล้วก็ผลผลิตได้หลาย แล้วก็หอม แล้วก็อ่อน แล้วก็เม็ดมันน่ะคือกันกับ กข 6 เป๊ะเนาะครับพี่น้อง แม่นพี่น้องเอาไปขายก็คือขายได้ราคา กข 6 เป๊ะเลย เพราะว่าลักษณะเม็ดมันแยกบ่ออก อันนี้คือคนเป็นหยังจั่งนิยมใส่หลาย แล้วคนเป็นหยังจั่งนำหาพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้หลายเนาะครับ แม้แต่มีผู้เฮ็ดพันธุ์ขายหลายๆเนี่ย คนเป็นหยังก็ยังพากันตามหาพันธุ์นี้อยู่ ก็คือนี่ล่ะข้อดีของเขาคือ ต้นสูงพอดี แล้วก็บ่ล้ม แล้วก็เม็ด ความอ่อนความหอม เม็ดก็คือ กข 6 เป๊ะเลยเนาะครับ สำหรับข้าวพันธุ์นี้ นี่แหละที่เป็นข้อดี แล้วก็อายุการเก็บเกี่ยวของเขานี่พี่น้อง สิบ่โดนเนาะครับ สิบ่โดนปาน กข 6 คือช่างอึ่งเฮ็ดนี่ ช่างอึ่งสิเฮ็ดวันที่ 28 พฤษภานี่พี่น้อง พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา วันที่ 1 ตุลานี่ช่างอึ่งได้เกี่ยวแล้วเนาะครับ มันจะเร็วกว่า กข 6 นี่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แต่ว่าจะหลังข้าวมะลิดออยู่พี่น้อง หลังข้าวมะลิดออยู่หน่อยหนึ่ง ถ้าเฮาเฮ็ดมื้อเดียวกันเด้ ถ้าเฮาเฮ็ดมะลิดอ น่าน59เบอร์ 18 หรือว่า กข 6 มื้อเดียวกันเนี่ย มะลิดอสิได้เกี่ยวก่อนน่าน59เบอร์ 18 แล้วน่าน59เบอร์ 18 สิได้เกี่ยวหลังมะลิดอ แล้วน่าน59เบอร์ 18 นี่สิได้เกี่ยวก่อน กข 6 ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะครับ นี่คือข้อดีของเขาที่ได้เกี่ยวเร็ว มันสิเหมาะกับคนที่นาที่ว่าน้ำบ่หลายนะพี่น้อง น้ำแห้ง น้ำหนีเร็วจั่งซี้นะ ใส่น่าน59นี่ก็สิพอดีมันเถาะ มันสิเป็นข้าวที่ได้เกี่ยวเร็วเนาะครับ อันนี้ข้อดีที่ช่างอึ่งมักข้อหนึ่งเลยมันเถาะ มันได้เกี่ยวเร็วเนาะครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจอยู่เนาะครับ ก็ติดต่อช่างอึ่งมาก็แล้วกัน ใกล้สิเบิดแล้วเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ